ใครที่ลืมรหัสผ่าน ShopeePay จำไม่ได้ว่าเคยตั้งรหัสผ่านไปว่าอะไร เดี๋ยววันนี้ในคลิปนี้จะมาบอกวิธีการแก้ลืมรหัสผ่าน ShopeePay ค่ะ กดเปิดเข้าไปในแอป Shopee ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่หน้า ShopeePay นะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ให้ไปกดที่ตรงรูปคนนะคะ ที่เขียนว่าฉันอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้ก็มามองหาคำว่า ShopeePay กดลงไปตรงคำว่า ShopeePay เลยค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้า ShopeePay เรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดเงินตรงนี้นะคะ เป็นยอดเงินคงเหลือที่อยู่ใน ShopeePay นะคะ มีเงินเหลืออยู่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด บาท นี้สมมุติว่าเพื่อนๆนะคะ จะซื้อของใน Shopee แล้วต้องการจะจ่ายเงินด้วย ShopeePay นะคะ พอเราจะกดจ่ายเงินนะคะ เราจะต้องใส่รหัสผ่านด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นเราจะใช้งาน ShopeePay ไม่ได้ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการกดเติมเงินนะคะ หรือต้องการถอนเงินออกจาก ShopeePay นะคะ เราก็จะต้องใส่รหัสผ่านด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะลองกดลงไปตรงคำว่าเติมเงินให้ดูนะคะ สมมุติว่าเราจะเติมเงินเข้า ShopeePay นะคะ เราก็กดเติมเงินนะคะ เราก็มาเลือกว่าจะตัดจากธนาคารอะไรนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะตัดผ่านกสิกรนะคะ จะติ๊กถูกตรงกสิกรนะคะ แล้วก็จะมาเลือกจำนวนเงินนะคะ เดี๋ยวจะเติม สามร้อย นะ แล้วก็จะกดคำว่าชำระเงิน เสร็จปุ๊บนะคะ เขาจะให้เราใส่รหัสผ่านเห็นไหมคะ ตอนนี้นะคะเราจำรหัสผ่านไม่ได้นะคะ ตรงนี้นะคะจะมีคำว่าลืมพาสเวิร์ด ให้เรากดลงไปตรงคำว่าลืมพาสเวิร์ดเลยค่ะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ในมือถือนะ มีโหลดแอป ShopeePay เอาไว้อยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะคะ ระบบมันจะวิ่งมาที่แอป ShopeePay เลยนะคะ แล้วก็จะเข้ามาอยู่ที่หน้านี้ เพื่อนๆจำตอนแรกได้ไหมคะ ตอนแรกเราทำรายการผ่านแอป Shopee นะคะ แล้วพอเรากดคำว่าลืมพาสเวิร์ดนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีติดตั้งแอป ShopeePay เอาไว้ในเครื่องมือถือของเราอยู่แล้วนะคะ พอกดลืมพาสเวิร์ดเสร็จ ระบบก็จะพาวิ่งมาอยู่ที่แอป ShopeePay หน้านี้เลย ให้เรากดลงไปตรงคำว่าลืมรหัสผ่านตรงนี้ได้เลยค่ะ ทีนี้ของเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กดคำว่าลืมพาสเวิร์ดตรงนี้แล้วนะคะ แล้วในเครื่องของเรานะคะ ยังไม่เคยติดตั้งแอป ShopeePay มาก่อนเลยนะคะ พอกดลืมพาสเวิร์ดเสร็จนะคะ ระบบเขาจะวิ่งไปที่แอป ShopeePay นะคะ นี่นะคะจะมาที่หน้านี้นะคะ แอป ShopeePay จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เรากดติดตั้งนะคะ พอติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็กดตรงคำว่าเปิดได้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วที่ช่องนี้นะคะ ตรงนี้นะ ให้เราใส่เบอร์มือถือที่เราเคยลงทะเบียนเอาไว้กับทาง ShopeePay นะคะ เสร็จแล้วก็กดลงไปตรงคำว่าถัดไปค่ะ จากนั้นระบบเขาจะส่งรหัสยืนยันนะคะ ไปในเบอร์มือถือที่เราพิมพ์ลงไปเมื่อกี้นี้นะคะ ให้เราไปเปิดกล่องข้อความในมือถือนะคะ แล้วเอารหัสหกตัวที่ได้มาพิมพ์ลงไปตรงช่องนี้ เสร็จแล้วก็กดยืนยันค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงยอดเงินตรงนี้นะคะ ในแอป ShopeePay จะเหลือ สองร้อยยี่สิบเอ็ด บาท เท่ากันกับที่เราเปิดจากในแอป Shopee เมื่อกี้นี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้เราไปกดที่มุมขวามือด้านล่างสุดนะคะ จะมีคำว่าฉันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกดตรงคำว่าฉันเลยค่ะ จากนั้นให้เลือกคำว่าความปลอดภัยของบัญชี แล้วก็จะเข้ามาอยู่ที่หน้านี้นะคะ ให้เลือกคำว่าตั้งค่ารหัสผ่าน แล้วก็กดคำว่าลืมรหัสผ่านค่ะ กดคำว่าถัดไปเลยค่ะ ระบบเขาจะให้เรายืนยันตัวตนนะคะ โดยให้เราพิมพ์ชื่อลงไปตรงนี้นะคะ แล้วก็นามสกุล เลขบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็เลขด้านหลังบัตรประชาชน พอพิมพ์เสร็จนะคะ ตรงคำว่าถัดไปจะกลายเป็นสีส้มนะคะ กดตรงคำว่าถัดไปได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาตั้งรหัสผ่านใหม่ได้เลยนะคะ พิมพ์เลขรหัสหกตัวลงไปตรงนี้นะคะ เพื่อนๆอยากให้เป็นเลขอะไรนะคะ ก็พิมพ์ลงไปได้เลย เสร็จปุ๊บนะคะ ให้พิมพ์รหัสแบบเดิมนะคะ พิมพ์ย้ำลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันรหัส เสร็จแล้วก็กดถูกนะคะ พอเราตั้งรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีข้อความขึ้นมาแบบนี้นะคะว่าตั้งรหัสผ่านใหม่เสร็จสมบูรณ์ ตอนนี้เราก็ตั้งรหัสผ่านใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จำรหัสหกตัวเมื่อกี้ให้ดีนะคะ รหัสเมื่อกี้นี้เป็นรหัสผ่านใหม่ของ ShopeePay ของเรานะคะ เราก็สามารถเอารหัสผ่านนี้ไปใช้งานใน ShopeePay ได้เลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อกี้นี้พอเรากดเปลี่ยนรหัสผ่านเสร็จนะคะ ทาง ShopeePay นะคะ เขาก็ได้ส่งข้อความมาที่มือถือเรานะคะ ว่ามีการแจ้งเตือนนะคะว่า ShopeePay เปลี่ยนรหัสผ่านของคุณนะคะ เรียบร้อยแล้ว ถ้าหากคุณไม่ได้เป็นผู้เปลี่ยนนะคะ กรุณาติดต่อกลับไปที่เบอร์นี้นะคะ นอกจากส่งข้อความมาทางมือถือนะคะ ShopeePay ยังส่งข้อความมาในอีเมลด้วยนะคะว่าเรียนคุณลูกค้ารหัสผ่านของคุณถูกเปลี่ยนเมื่อวันเวลานี้นะคะ หากคุณไม่ได้เป็นผู้เปลี่ยนนะคะ กรุณาติดต่อกับฝ่ายบริการของเขานะคะ ให้เบอร์โทรมาด้วยนะคะ ทำให้เรามั่นใจได้มากขึ้นได้เลยนะคะ ว่าเวลาที่มีการเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะ ทาง Shopee เขาก็จะมีทั้งข้อความนะคะ แล้วก็ทางอีเมลส่งมาให้เราค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ